เทศบาลนครอุบลราชธานี เป็นศูนย์กลางของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการ สนามบินนานาชาติ แหล่งศาสนสถานที่สำคัญ สถานที่จัดงานแห่เทียนเข้าพรรษาที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เทศบาลนครอุบลราชธานี มีพื้นที่ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็น หนึ่งร้อยหก ชุมชน มีประชากร เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คนจากยุทธศาสตร์ชาติ คือ ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนเทศบาล ห้า ด้าน ประกอบกับความสำเร็จของนวัตกรรม ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล ได้พัฒนาครู พัฒนานักเรียน พัฒนาชุมชน ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์จึงเป็นที่มาของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ สี่ สำนัก สามกอง หนึ่งหน่วย เทศบาลนครอุบลราชธานี
ดิฉันได้บริหารงานเทศบาลนครอุบลราชธานี โดยยึดหลักธรรมาภิบาล คัดคนผู้มีความรู้คู่คุณธรรมเข้าสู่ตำแหน่ง และเป็นผู้นำในภาคส่วนต่างๆ เน้นการมีส่วนร่วมทุกสำนักกองฝ่าย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งสามมิติ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ได้เป็นกรอบแนวทางการขับเคลื่อนเทศบาล ห้า ด้าน หนึ่ง ด้านการบริหาร สอง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาม ด้านการศึกษาและพัฒนาสังคม สี่ ด้านการสาธารณสุขและกีฬา ห้า ด้านการรักษาสภาพแวดล้อมและปรับปรุงเมือง เพราะความคาดหวังของดิฉันก็คือประชาชนกินดีอยู่ดี มีความสะดวกสบาย ได้รับการบริการด้านสาธารณะอย่างทั่วถึงและเสมอภาค ภูมิใจในท้องถิ่นตนเอง เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับเทศบาลอื่น ยึดหลักประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
โดยเฉพาะนวัตกรรมที่เราได้เสนอก็คือ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ นะครับ จะต้องมีความรู้แสวงหาความรู้เพิ่มเติม นะครับ พอมีเรียนรู้แล้วนะครับ การนำความรู้มาใช้ ในการปฏิบัติ การให้ความเป็นธรรมกับ ทุกคนทุกฝ่าย โดยเฉพาะให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนที่เป็น ผู้มาใช้บริการ ภายใต้งบประมาณที่มี อย่างจำกัดนั้นเราจะต้องรู้จักการใช้งบประมาณให้สอดคล้องกับความจำเป็น ความต้องการของพี่น้องประชาชน สิ่งที่สองก็คือการมีเหตุผลบุคลากรที่ปฏิบัติงานจะต้องรู้ว่า สิ่งที่เราจะทำในวันนี้ ผลในอนาคตที่มันจะตามมานั้น มันจะเกิดปัญหามีอุปสรรคหรือมีประโยชน์อะไร ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็หลักที่สามก็คือหลักในเรื่องของ การมีภูมิคุ้มกัน นะครับ ผมคิดว่าระเบียบกฎหมายนั้นถ้าเราถ้าเรารู้แล้วมันก็จะเป็นเกราะป้องกันให้เราได้เป็นอย่างดี โครงการต่างๆ จะต้องมาจากความต้องการของพี่น้องประชาชน ศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลนะครับ ได้ดำเนินการ เป็นนโยบายของผู้บริหารที่จะให้ท้องถิ่นเทศบาลนครอุบลราชธานี มีศูนย์การเรียนรู้เพื่อที่จะให้กองสำนักต่างๆนำไปปฏิบัติ ก็จะขยายผลลงไปสู่ พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหก ชุมชน ประชากรประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าคน
การ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานีได้ศึกษา เรียนรู้ในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็น สองเงื่อนไขสามหลักการสี่มิติในเรื่องของความรู้นั้นเราก็ต้องศึกษาว่าเรามีภาระหน้าที่อย่างไรเรื่องหลักสูตร เรื่องงบประมาณให้โรงเรียนในส่วนของการบริหารจัดการนั้นเราได้ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้หลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการแล้วก็การดำเนินการนั้นจะต้องมี พรหมวิหารสี่ใช้หลักทาง พระพุทธศาสนาว่าเราต้องมีอิทธิบาทสี่ส่วนในเรื่องของหลักการนั้น เราก็ต้องดำเนินการ ในเรื่องของความพอประมาณไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรงบประมาณให้แก่สถานศึกษาในสังกัดทั้งแปดแห่งนี้เราจะต้องจัดให้มีความพอดีมีความพอเพียงและเหมาะสม ตามขนาดของโรงเรียน ภูมิคุ้มกันที่ดีนั้นเราจะต้อง เอ่อใช้หลักระเบียบกฎหมายในการบริหารจัดการให้เป็นไปตามเทศบัญญัติ ที่เราได้รับการจัดสรรงบประมาณให้ความรู้และพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจส่วนเหตุผลนั้น เราก็ต้องบริหารให้เกิดผลดีสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อให้เด็กเป็นคนดีคนเก่งและอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุขทางเทศบาลนครอุบลราชธานีของเรานั้นให้โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล เป็นสถานศึกษาแห่งแรกที่นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการบริหารจัดการเรียนการสอนตอนนี้โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลนั้นประสบความสำเร็จ ผ่าน การประเมิน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากนั้นคณะผู้บริหารเทศบาลนครอุบลก็ได้ มีนโยบายมอบหมายให้ทางสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลนี้ขยายผลไปสู่ โรงเรียนในสังกัดอีกสี่แห่งและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีกสามแห่ง
ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนผ่านการประเมิน เป็นโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง ต้นแบบของกระทรวงศึกษาธิการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนได้ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้รับเกียรติจากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสี่ เพื่อเป็นที่ศึกษาดูงานสำหรับโรงเรียนที่จะประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสี่ โรงเรียน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนนั้น ผมเองมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องความรู้นั้น ผมมีความรู้เรื่องการบริหารงานสี่งาน คืองานวิชาการ งานบริหารทั่วไป งานบุคลากร และก็งานงบประมาณ ส่วนในเรื่องของคุณธรรม ผมได้ใช้คุณธรรมในการบริหารคือพรหมวิหารสี่ ความซื่อสัตย์ ความขยัน ความรับผิดชอบ และการบริหารแบบมีส่วนร่วม ในหลักการสามหลักการนั้น ความพอประมาณ ผมได้ดูตัวเองโรงเรียนตัวเองว่ามีงบประมาณเท่าไหร่ จัดสรรงบประมาณให้พอดีพอเหมาะ จัดทำแผนปฏิบัติการ พัฒนาการศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ส่วนความเป็นเหตุผลนั้น การต้องการให้ครูเป็นครูมืออาชีพ สามารถบ่มเพาะบุตรหลานให้เป็นไปตามหลักสูตรที่ต้องการ ที่กำหนดไว้ และสามารถบ่มเพาะผู้เรียนให้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ในภูมิคุ้มกัน ผมได้ใช้แผนพัฒนาการศึกษาเป็นคู่มือในการบริหาร และมีระเบียบกฎหมายในการถือปฏิบัติ ส่วนมิติทั้งสี่ที่ได้มา ผมจะขอให้คุณครูอรนุชเป็นผู้นำเสนอต่อ และต่อด้วยผู้เรียน
ดิฉันได้มีการศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด จัดทำแผนจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนที่ได้วางไว้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูต้องมีความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้เนื้อหาที่จะสอน มีความรู้เรื่องวัสดุอุปกรณ์ การใช้สื่อเทคโนโลยี ครูมีความรักและเมตตาต่อศิษย์ มีความยุติธรรม มีความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับเวลา และเนื้อหาที่จะสอน เหมาะสมกับวัยและความสามารถของนักเรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูควรทำแผนจัดการจัดการเรียนรู้สำรองไว้ มีใบงานสำรอง เพื่อที่จะให้นักเรียนผ่านไปสู่จุดประสงค์ที่หลักสูตรต้องการ มีความรับผิดชอบ มีความ ขยัน มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ค่ะหลังจากที่หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะนำไปสู่สี่มิติค่ะ วัตถุนะคะ หนูมีความรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ห้องวิทยาศาสตร์อย่างถูกต้องถูกวิธี สังคมนะคะ หนูมีการทำงานร่วมกันเป็นทีม มีความรักความสามัคคี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน สิ่งแวดล้อมนะคะ เวลาใช้อุปกรณ์ห้องวิทยาศาสตร์ เราก็ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เวลาใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเก็บให้เข้าที่ค่ะ ส่วนวัฒนธรรมนะคะ หลังจากที่หนูได้เรียนรู้แล้วทำให้หนูมีผลการเรียนที่ดีขึ้นทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองและตัวหนูนะคะ มีมีความภาคภูมิใจขึ้นค่ะ
จากการที่โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำให้เราเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถเป็นต้นแบบให้กับสถานศึกษาอื่นๆ ทั้งในสังกัดและนอกสังกัดได้ จึงมีผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานจากทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย คณะเพื่อไปบ่มเพาะให้กับบุตรหลาน นักเรียนที่เป็นแก้วตาดวงใจของพวกเขา
ในส่วนของสำนักคลังนะคะที่ หน้าที่หลักๆของส่วนสำนักคลังก็จะเป็นการดูแลในด้านการจัดหาผลประโยชน์นะคะในหน้าที่ของผอ.สำนักคลังก็จะเป็นการควบคุมดูแลกำกับ ให้ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามนโยบายนะคะทั้งของผู้บริหารและก็นโยบายที่เราได้รับมาจากส่วนกลางนะคะอย่างเช่นการ ที่เราเปิดให้มีการทำ คิว อาร์ Code นะคะให้ผู้ที่มีหน้าที่ชำระภาษีหลังจากเราได้ได้แจ้งเข้าไปแล้วสามารถที่จะนำใบแจ้งหนี้เรานี่ไปชำระที่ธนาคารและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการคัดค้านการประเมินในการเสียภาษีเราจะส่งรายการแจ้งประเมินเข้าไปนะคะเสร็จแล้วหากเขาไม่พอใจให้เขาสามารถที่จะแสดงคัดค้านผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ก็จะเป็นการประหยัดเวลาที่ไม่ต้องเข้ามาในในสำนักงานเรานะคะ
ในส่วนของสำนักช่างมีหน้าที่ในการ สำรวจออกแบบประมาณการควบคุมการก่อสร้างบำรุงถนนสะพานให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน การทำงานของผมนะครับ ผมยึดหลักเศรษฐกิจแบบพอเพียงก็คือ เอ่อความพอประมาณนะครับ มีเหตุมีผล นะครับ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะครับ ก็คือการตรวจสอบได้คือมีผลของการทำงานทำให้ประชาชนนั้นมีความพึงพอใจในผลของการกระทำนั้นๆ
ในส่วนของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมก็จะมีบทบาทนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพ และก็ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั้งแต่เกิดจนถึงกระทั่งสิ้นชีวิตนะครับเราจะดูแลในด้านของการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็จะมีการ ดูแลเรื่องขยะเรื่องน้ำเสียเรื่องอากาศนะครับที่เกิดขึ้นเรามีรถขยะถึงสามสิบคันสามารถที่จะเก็บขยะได้อย่าง cover และก็ครอบคลุมพื้นที่ในขณะนี้นะครับเรามี ถนนปลอดถังขยะครับมีการส่งเสริม นะครับให้ประชาชนสามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันของตัวเองในด้าน ของเศรษฐกิจก็คือเขาสามารถที่จะปลูกเองกินเองได้นะครับแล้วก็เขาสามารถที่จะ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน
ในด้านการทำงานได้เน้นให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ทราบว่าจะต้องมีการวางแผนการทำงาน จะต้องมีการประเมินความเสี่ยง และสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงได้ เจ้าหน้าที่จะต้องมีการศึกษาพัฒนาตน พัฒนางาน ให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และที่สำคัญ จะต้องยึดมั่นในเรื่องของคุณธรรม คือความซื่อสัตย์ สุจริต มีความเพียร มีความอดทน ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต เพื่อให้บุคลากร มีคุณภาพชีวิตที่ดี สังคมชุมชนมีความเข้มแข็ง ประเทศชาติมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารงานกองการเจ้าหน้าที่ นะครับ ก็จะ เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของ ความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ความเข้าใจหมายถึงการที่เราเข้าใจในตัวเรา ตัวบุคลากรในสังกัดกองการเจ้าหน้าที่ และก็ตัวบริบทของ งานที่เรารับผิดชอบรวมถึงนโยบายของคณะผู้บริหารที่สำคัญเราต้องเข้าใจในเรื่องของ ระเบียบกฎหมายที่จำเป็นในการบริหารงานของกองการเจ้าหน้าที่ เข้าถึงหมายถึงว่าเราต้องเข้าถึงในทุกบริบท เช่นในเรื่องของ การปฏิบัติงานตามกฎหมาย การปฏิบัติงานต่างๆตัวเองจะต้องมีความรอบรู้เข้าถึงทุกอย่างนะครับสามารถปฏิบัติเองได้ ก่อนที่จะ ไปบริหารหรือสั่งงานให้ลูกน้องปฏิบัตินะครับการพัฒนาหมายถึงการพัฒนาในส่วนของตนเองผู้ปฏิบัติงานในกองจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามแผนพัฒนาบุคลากรของเทศบาลนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ปฏิบัติงานที่อยู่เบื้องหลังในการพัฒนาบุคลากร เมื่อบุคลากรของเทศบาลนครอุบลราชธานีได้รับการพัฒนาแล้วนะครับการปฏิบัติงานเพื่อบริการประชาชน จะ ได้รับผลดี และมีประสิทธิภาพ
ภารกิจหน้าที่ของกองยุทธศาสตร์และงบประมาณก็จะเป็นภารกิจเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดทำโครงการแผนพัฒนาเทศบาลงบประมาณรายจ่ายประจำปีรวมทั้งการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนในเขตเทศบาลได้รับทราบนะคะซึ่งหลักที่เรานำมาเป็นแนวทางในการทำงานก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำโครงการที่อยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง ความคุ้มค่าคุ้มทุนและก็เกิดประโยชน์สูงสุด ให้กับประชาชนนะคะรวมทั้งการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนในเขตเทศบาลก็อาศัยหลักของ ข้อมูลข่าวสารที่น่าเชื่อถือแล้วก็ นำข้อมูลข่าวสารนั้นไปถึงประชาชนอย่างทั่วถึงและครอบคลุมแล้วก็ให้ประชาชนได้รับประโยชน์ ในข่าวสารข้อมูลที่เราได้ส่งไปถึงนะคะ
ในส่วนของกองสวัสดิการสังคมดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่แรกเกิด จนถึงตายก็ว่าได้นะคะในส่วนนี้เรามีโครงการที่ทำในส่วนตรงนี้ของทุกๆปีก็คือในเรื่องของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงโครงการส่งเสริมอาชีพการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องในชุมชน อย่างเช่นเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ใช้เองนะคะก็คือเรื่องของการทำสบู่การทำแชมพูการทำน้ำยาล้างจานเรามีการอบรม หลักสูตรแม้กระทั่งการทำกัวซา การทำกัวซาก็คือการใช้ ไม้ถูแผ่นหลังนะคะเพื่อที่จะดู การไหลเวียน ของโลหิตเพื่อเพื่อที่จะประเมิน สุขภาพของเราว่าเราป่วยเป็นอะไรซึ่งสามารถประเมินได้ตรงตามนั้นจริงๆ การอาศัยภาคีเครือข่ายในการเข้ามาขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนต้องอาศัยภาคีเครือข่ายเข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะ ดูแลเช่นเรื่องของ กระทรวงของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของงบประมาณซึ่งกระทรวงเนี้ยเขาสามารถใช้ งบประมาณของเขาโดยตรงกับกลุ่มเป้าหมายได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราขาดไม่ได้ในการที่จะทำงานร่วมประสานร่วมกันค่ะ
ในส่วนของหน่วยตรวจสอบภายในของเรานะคะ เราก็จะมีภารกิจหน้าที่หลักในส่วนของเรื่องการตรวจสอบนะคะ สอบทานในเรื่องของเอกสาร ความมั่นใจในเรื่องของ การปฏิบัติงานให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย ค้นหาข้อผิดพลาดแล้วนำมาตรวจสอบ และก็ให้คำเสนอแนะ เพื่อที่จะลดในเรื่องของความเสี่ยงหรือข้อบกพร่องของหน่วยงานของเรานะคะ อีกในส่วนของการดำเนินงานภายในหน่วยงานของเรา ก็จะมีกิจกรรมเล็กๆนะคะ ที่นำในเรื่องของ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ก็คือในเรื่องของการมีโครงการกิจกรรม ออมเงินเล็กๆนะคะเขาเรียกว่าออมรักนะคะ ในหน่วยงานของเราก็มีการออมรักกันทุกวันศุกร์นะคะ กิจกรรมออมรักออมสินของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมให้พนักงานของเรานะคะ เทศบาลนครอุบลราชธานี มีเงินออม แล้วก็มีการเพิ่มพูนรายได้จากดอกเบี้ยนะคะ อีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งนะคะ ภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชนเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ผ่านสำนักกองฝ่ายลงสู่ หนึ่งร้อยหก ชุมชน อาจยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมแค่ชั่วข้ามปี แต่สิ่งที่เห็นจากการเป็นพื้นที่สีแดง เปลี่ยนเป็นสีส้ม และกลายเป็นสีขาว มีความสงบสุขขึ้น ประชาชนดำรงชีวิตแบบพออยู่พอกิน มีอาชีพ สร้างรายได้และพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น มีความรักใคร่ปองดองกัน ประชาชนมีวินัย ทิ้งขยะถูกที่ บ้านเมืองสะอาด สิ่งแวดล้อมดี มีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ภูมิใจในครรลองคองธรรม ประเพณีวัฒนธรรมที่ดี ดิฉันขอร่วมพัฒนาเทศบาลนครอุบลราชธานี ให้เป็นสังคมที่น่าอยู่ และมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปค่ะ